ขบวนรถที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งหนึ่งหกรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีนครปฐมปลายทาง ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่สถานีศาลายาผู้โดยสารที่มีความประสงค์ขึ้นและลงสถานีศาลายาโปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะ ขบวนรถเข้าจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถพิเศษชานชาลาที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีนครปฐมปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ
แต่ถ้าเขาจะสี่กลาง ถ้าเขาโดนสี่เลนกูจะไม่กล้าหรอกแต่ถ้าเขาจะสี่คนกลางว่าแต่กูไปแล้วหน่อยนึง ก็ขับเลนเราอะอยู่กลางอะ อยู่กลางไว้อะ ว่าคือสิบล้ออะกลางอะแม่งจะวิ่งเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าไม่ถูก ขวาเลนอะต้องเร็วอะ ต้องอยู่ซ้ายอะ ไม่มีอ่ะค่อยๆเราก็อยู่ในเลนเรา ไม่เคยขับเป็นภาระลูกหลาน ถ้าเกิดขวาสุดก็ต้องเร็วไว้ชิดอ่ะก็ต้องเร็วไว้ชิดเราไม่เราไม่ห้าม
เอารถเคยหัดขับ เอารถส่งอลูมิเนียมหัดขับ กระบะ
แต่ถ้าแต่ถ้าขับเลนเลนกลางอ่ะ
เนาะเดือดร้อน
ก็ต้องความเร็วต้องไม่ต่ำกว่าแปดสิบแบบ
เนาะ
ไม่ได้ มึงมึงอยากขับเร็วก็แซงขวา มึงก็แซงขวาไปเลย เพราะเราอยู่ในเลนเรา แต่ถ้าซ้ายสุดอ่ะซ้ายสุดเลยมันก็